นมัสการค่ะปู่
เออเจริญพร
จ้ะ
อยู่ดีมีแฮง ให้โชคให้หมาน เอาใหม่ เอาใหม่
งวดที่แล้ว งวดที่แล้วหลุดไปเนาะค่ะปู่เนาะ บ่มาเนาะ
แม่น
เอา หลุดทั้งเลขวิ่งเลขหยัง หลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ เข้าก็คือเข้า
หลุดก็คือหลุด แม่น
อ่ะ เสนอให้ดูเนาะค่ะ 05 เนาะ 05 05 68 เลขออก สองตัวก็คือเลข 05 สองตัวล่าง สามตัวคือ 568 งวดนี้บ่มาจักตัวเนาะปู่เนาะ ไปแอดแลดได้
แม่น บัดนี้
หลังจากเฮ็ดหลังคาแล้วแล้ว โอ้ย บ่มาให้เห็นจักตัวเลยบัดนี้
<laughs>
ไปแอด ไปเมิดทุกตัว บัดนี้ได้หาแนวสร้างใหม่เนาะค่ะปู่เนาะ ให้เลขเพิ่นเข้าเนาะ อันน่ะ ทางวัดเพิ่นบ่ทันมีอันใดแน่ก่อค่ะปู่ตอนนี้ หอระฆัง
ตัวใหญ่มันก็หอระฆัง
หอระฆังบ่ทันได้มีอยู่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
บ่ทันได้สร้างหยังนำเพิ่นแม่นบ่
มาสร้างวัดตั้งแต่ปูตะปูก็
จ้ะ
เขาก็บ่สร้างนะ
บัดนี้เมรุมีแล้วบ่ปู่
เมรุบ่ได้มีแล้ว
โอ้
เมรุไกลแล้วนะ
เมรุก็บ่ทันได้มี หอระฆังก็บ่ทันได้มี
แม่น
โอ้ เอา คันซั่น คันแม่นมีโชคมีลาภมีหมานก็สิสร้างอันใดก่อนล่ะ อันสำคัญ เอาเมรุก่อนบ่ปู่ หรือจั่งใด มันก็ใช้ทุนหลายอยู่นี่เนาะ
หอระฆังนี่แหละ สร้างหอระฆังนี่แหละ
เอาหอระฆังบ่ค่ะปู่
แม่น เพราะเมรุมันว่าเขา มันเผามัน เตานั่นอยู่ มันมีผีปีศาจอยู่ไกลนะ
ค่ะ ก็เลยว่า พอเลขเข้าแล้ว พอเลขอัน พอสร้างอันหลังคาแล้วแล้ว เลขเงียบกริบ อันโยมว่า บัดนี้ปู่บ่ฝันแน่บ่ค่ะ ฝันให้แน่เป็นหยัง
บ่ฝันนี่แหละ อยากฝันอยู่ มันบ่ฝัน
ฝันแม่นๆ เนาะค่ะ เวลาคันปู่ฝันเนาะ
ก็จะได้กุฏิจักหลังสิดอกเว้ย กุฏิก็บ่มี มีกุฏิน้อย สามหลังน้อยๆ
เอาให้เลขเข้าเนาะ งวดนี้เนาะค่ะปู่เนาะ
เออ
ให้เพิ่นมาซอยได้เป็นหยัง ยินบ่ค่ะปู่
ฮะ
ให้เพิ่นมาซอยได้เป็นหยัง
เออ มาซอยบ้าบานเพิ่นอยู่ล่ะ เขาจุ่มปากจุ่มคออยู่
บอกเพิ่นแน่ว่ามาซอยสร้างแน่ว่าจั่งซี้
แม่นแหละ
มาบอกในความฝันแน่เด้อ ดิ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ตามต่อเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น งานลองตามต่อ
เป็นเลขสูตรคำนวณเนาะค่ะ เลขความฝันจากยามใดสิฝันกันฝันยามใดก็แม่นเนาะ อยากได้ความฝันนำปู่เนาะจ้ะ
อืม
รัฐบาลไทยปล่อยไปละบ่ฮือค่ะปู่
ปล่อยแล้ว
ปู่ไปปล่อยไปละบ่ค่ะทางช่องโจพารวย
บ่ได้ล่ะบ่ได้ล่ะ
บ่ทัน
หักส่งให้แล้วได้ล่ะ
อ๋อบ่ทันได้ลงคลิปเนาะโอ้
มาลงคลิปกูส่งไปแล้ว
จ้ะ บัดนี้แนวทาง
ส่งไปตั้งแต่ผู้ใด เลขออกแต่ทีแรกสองสามมือกูส่งให้
เอานี่ค่ะ
มาเอาคลิป
นี่ค่ะแนวทางลาวไปก่อนเนาะค่ะวันนี้เนาะลาวด่วนๆเอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนบัดนี้สิสร้างหอระฆังเนาะค่ะเอาให้เข้าเด้อ เฮ็ดเทละอย่างไปนำวัดนำวาเนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
วิ่งรูดตัวใดค่ะปู่
ยิงลูกเก้า รองศูนย์
วิ่งรูดเนาะค่ะ9รอง0จ้า
แม่น
3ตัวค่ะปู่
390
390ค่ะ
90
2ตัว90บ่จ้ะ
แม่น
จ้ะ
91
91ค่ะ
92 93
92 93จ้ะ
ตัวกัน00กับ03
ตัวกันมี00เนาะค่ะกับ03เนาะจ้ะ
แม่น
เท่านี้บ่จ้ะปู่
ก็นั่นละ
ตัวเน้นนะคะวิ่งรูด9กับ0 9กับ0นี่เน้นตัวใดค่ะปู่
เป็นเก้า
9กับ0เน้นที่9 3ตัว
สองตัวนี้
390เนาะจ้ะ2ตัวมีเน้นตัวใดค่ะ
90 93
90กับ93จ้ะ เอา เน้น2ตัวคือ90กับ93เนาะค่ะปู่เนาะ
แม่น
เอาหลุดแล้วให้เข้าเด้อบัดนี้สิสร้างหอระฆัง หอระฆังเนาะค่ะ มีโชคมีลาภมีมานกะ ตามนี้ขอทวนตัวเลขก่อนนะคะปู่บ้านแพง25สิงหาคม2568ลาวพัฒนาวันจันทร์เนาะค่ะวิ่งรูด9กับ0เน้น9 3ตัว390 2ตัว90 91 92 93 00 03เน้น90กับ93 2ตัวเนาะค่ะ ปล่อยจัดเต็มเนาะค่ะ ปู่มื้อนี้เนาะ
แม่น
ให้เข้าแล้วมื้อนี้
<laughs>
<laughs> ปู่มีหยังเว้ากับ FC เนี่ยจ้ะปู่
เออก็จะให้โชคให้มันนั่นล่ะจะให้ญาติโยมโชคมัน อ๋อคอย นั่นคอยไปเพิ่งไปก่อน โชคประมาณครับ เลขเล่าเขาเลขใหญ่เขาก็ จักงวดสองงวดกะ อาสิ โอ้ลงมาจะเฮ็ดหอระฆัง นำญาติโยมมันล่ะ
ค่ะ
ฟังไปเบิ่งก่อน
เนาะ
ขอให้โชคให้หมานเด้อ
มานี่
ขอมี โชคมีลาภ
จ้ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะปู่ค่ะ
เออ
ค่ะ
เจริญพร
ค่ะกราบนมัสการค่ะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางของปู่บ้านแพงเนาะค่ะ ก็มีFC เนาะค่ะ <laughs> แม่กาฬสินธุ์เพิ่นได้โทรมาคุยกับแอนเพิ่นว่าโอ้เลขปู่บ้านแพงนี่ พ่อเพิ่นได้หลังคาแล้วเลขเพิ่นคือบ่มาเลยเทิงเลขวิ่งเพิ่นว่าเนาะ เอาบาดนี้ก็เลยว่า อยากให้เลขเข้าเนาะค่ะปู่ก็เลยว่าหาแนวเฮ็ดแนวสร้างนำวัดนำวาไปเรื่อยๆเนาะค่ะเพราะว่าวัดก็ค่อนข้าง อนาถาแน่เนาะค่ะ เพราะว่าอยู่วัดบ้านนอกเนาะบ้านนอกบ้านนาเฮา เพิ่นก็เลยว่าหอระฆังเพิ่นก็บ่ทันมีอยู่ดีวัดนี่ FC แล้วก็ อิหยังก็เพิ่นว่าเมรุนะคะเมรุสำหรับไว้เผา ศพเนาะค่ะ วัดนี้ก็บ่มีเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยว่าเอ้าอยากได้หอระฆังก่อนคันแม่นมีโชคมีลาภอิหยังอันใดจั่งใดก็จั่งว่ากันเนาะค่ะ อยากสร้างหอระฆัง แต่ว่าหอระฆังผู้ใดได้สร้างเนาะค่ะก็มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องกังวานไปไกลผู้ใดทำธุรกิจการค้าการขายแม่ค้าแม่ขายเนาะค่ะอยากให้คนรู้จัก สถานที่หม้องตัวเองค้าขายจั่งใดก็สร้างหอระฆังเด้อ FC ไผมีโชคมีลาภก็อย่าลืมเนาะค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันบัดนี้สิได้เก็บสะสมสร้างหอระฆังเนาะ กับปู่ บ้านแพงเนาะค่ะ ก็ซุมื้อนี้ก็ นำวัดนำวาก็ต้องเบิ่งดีๆเนาะค่ะการที่จะ บริจาคหรือการ ทำบุญนำทานเนาะค่ะ ก็สร้างกับวัดที่เพิ่นกันดารจริงๆเนาะค่ะอัตคัดจริงๆก็ได้บุญเนาะค่ะเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดกาขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเนาะค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับเบิงรับติดตามเนาะค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกันเนาะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆข้ามโค้งไปลาวมื้อแลงเนาะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดี ทุกๆคนทุกๆท่านเนาะค่ะพูดถูกใจเนาะค่ะถ้าพูดไม่ถูกใจก็ขออภัยเนาะค่ะขอโทษขออภัยถ้าพูดถูกใจก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์ในเด้อค่ะเป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเนาะค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ